สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Deep Dive เจาะลึกประเด็นที่เราอาจจะเคยสงสัยกันนะคะ คือเราเห็นกันบ่อยๆ เลยใช่ไหมคะ รถจอดเรียงเรียงๆกันตามไหล่ทางเนี่ย บางทีก็สงสัยนะคะว่า จริงๆ แล้ว เออ มันจอดได้แค่ไหนกันแน่ เพราะบางทีมันก็ดูอันตราย อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงได้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ แบบเน้นๆเลย จากข้อมูลที่เรามีว่ากฎหมายเขาว่ายังไง แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาใครต้องรับผิดชอบบ้าง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ การเจาะลึกของเราวันนี้ก็จะครอบคลุมตั้งแต่เออไหล่ทางนี่คืออะไรกันแน่ตามกฎหมาย มีไว้ทำไมกันแน่ จอดได้เมื่อไหร่ตอนไหนห้ามจอดเด็ดขาด แล้วถ้าจำเป็นต้องจอดจริงๆเนี่ยต้องทำยังไงให้ปลอดภัยที่สุด และประเด็นที่สำคัญมากๆเลยคือ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมีรถมาชนท้ายขึ้นมา ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายครับ
ค่ะ งั้นเราเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ คำว่าไหล่ทางเนี่ย ตามพรบจราจรทางบก เขาไม่ได้นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของถนน หรือว่าทางที่ให้รถวิ่งปกติใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับถูกต้องครับ กฎหมายจราจรเนี่ยกำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าไหล่ทางคือพื้นที่ที่ต่อจากขอบทางออกไป มันไม่ใช่เลนสำหรับวิ่งรถเลยครับ แต่มีไว้สำหรับกรณีจำเป็นจริง
กรณีจำเป็นอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ๆ ก็อย่างเช่น รถเสียกระทันหันนะครับ หรือเพื่อให้รถพยาบาลรถฉุกเฉินอื่น ๆ เขาใช้ได้สะดวก หรือแม้กระทั่งบางที่ก็ให้คนเดินทางหรือจักรยานใช้ได้ด้วยครับ ไม่ใช่ที่สำหรับจอดพักผ่อน จอดซื้อของ หรือแบบว่าใช้เป็นทางลัด อันนี้ไม่ใช่เลยครับ
อ๋อ ค่ะ แปลว่าจริง ๆ แล้วการจอดบนไหล่ทาง ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริง ๆ นี่คือผิดกฎหมายเลยสิคะ
แน่นอนครับ ถือว่าเป็นการกีดขวางการจราจรเลย ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ก็มีโทษปรับตามกฎหมายครับ
โทษปรับนี่แรงไหมคะตอนนี้
เอ่อ ปัจจุบันก็ปรับสูงสุดได้ถึง สองพัน บาทครับ แต่ถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
ค่ะ เช่น รถเสียยางแตกอะไรแบบนี้
ๆ ใช่ครับ อันนี้กฎหมายก็มีข้อยกเว้นให้จอดได้ แต่แต่มีแต่ที่สำคัญมากนะครับ คือต้องปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเลย ไม่อย่างนั้นจากเหตุสุดวิสัยเนี่ยอาจจะกลายเป็นความประมาทของเราเองได้นะครับ
อืม ค่ะ แล้วมาตรการที่ว่านี่มีอะไรที่เราต้องจำให้ขึ้นใจบ้างคะ อะไรคือหัวใจสำคัญเลย
หลักๆ เลยนะครับ คือ หนึ่ง. ต้องจอดให้ชิดขอบทางด้านซ้ายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย
ชิดซ้ายสุดๆเลย
ครับ กฎหมายบางทีระบุว่าไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรจากขอบทางเลยด้วยซ้ำ แล้วก็ สอง ต้องเปิดไฟสัญญาณฉุกเฉิน หรือถ้าไฟฉุกเฉินเสียก็ต้องเปิดไฟหรี่ไฟท้ายไว้
ค่ะ
แต่ที่สำคัญมากๆเลยแล้วหลายคนมักจะพลาดหรือละเลยไป คือการวางเครื่องหมายเตือนภัยครับ
อ๋อ ป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสง หรืออาจจะเป็นกรวย หรือวัสดุอื่นที่สะท้อนแสงได้ชัดเจน วางไว้ด้านหลังรถในระยะที่กฎหมายกำหนด
ต้องวางห่างแค่ไหนคะถึงจะปลอดภัย
คือต้องไกลพอให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วปกติเนี่ยเขามองเห็นแล้วก็หยุดหรือหลบหลีกได้ทัน อย่างน้อยๆก็ ห้าสิบ เมตรครับ
ห้าสิบ เมตร
ครับ หรือบางทีตามพรบจราจรอาจจะต้องถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะครับในบางสถานการณ์ เพื่อให้คนขับรถคันอื่นมองเห็นได้ชัดเจนแต่ไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนกลางคืน หรือตอนที่ทัศนวิสัยไม่ดี เช่น ฝนตก หมอกลงจัด
อืมสำคัญมากเลยนะคะ
ครับ การไม่ทำตามนี้แหละครับ ทั้งเรื่องการไม่เปิดไฟ หรือไม่วางป้ายเตือนเนี่ยศาลฎีกาหลายคดีเลย เคยตัดสินไว้แล้วว่า ถือเป็นการกระทำโดยประมาทครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแค่บอกว่ารถเสียอย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอ ต้องทำให้ปลอดภัยสำหรับรถคันอื่นด้วย แล้วถ้าเกิดเอ่อเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ คือมีรถขับมาชนท้ายรถเราที่จอดเสียอยู่บนไหล่ทาง อันนี้ใครผิดคะ คนที่ขับมาชนผิดเต็มๆเลยหรือเปล่าคะ เพราะถือว่าชนท้ายเขา
นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ ไม่จำเป็นนะครับว่ารถที่ขับมาชนท้ายจะต้องเป็นฝ่ายผิดเสมอไป
อ้าวเหรอคะ
ครับศาลจะพิจารณาจากความประมาทของทั้งสองฝ่ายเลยครับ ตามหลักกฎหมายอาญาเนี่ยต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างทั้งภาวะหรือสภาพแวดล้อมตอนนั้น เช่นมันมืดมากไหม ฝนตกหนักหรือเปล่า วิสัยหรือมาตรฐานที่คนขับรถทั่วไปควรจะต้องระมัดระวังในสถานการณ์แบบนั้นๆ และพฤติการคือการกระทำจริง ๆ ของแต่ละคนเป็นยังไง คือรถที่จอดเสียเนี่ยแม้จะมีเหตุจำเป็นให้จอด แต่ถ้าจอดไม่ชิดขอบทาง ไม่เปิดไฟเตือน ไม่วางป้ายเตือนในระยะที่ปลอดภัยก็ถือว่ามีส่วนประมาทครับ
อ๋อแปลว่าแม้แต่คนที่รถเสียจอดอยู่เฉยๆเนี่ย ก็อาจจะมีส่วนผิดได้เหมือนกันถ้าไม่ทำตามมาตรการ
ใช่ครับ มีส่วนในความประมาทได้ ในขณะเดียวกันรถที่ขับมาชน ก็มีหน้าที่ตามกฎหมายจราจรมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ สี่ ที่จะต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ไม่ใช่ขับเร็วเกินควร หรือไม่มองทางข้างหน้าให้ดี ถ้าขับมาดูไม่ระวังก็ถือว่าประมาทเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ดังนั้นมันจึงเป็นไปได้สูงมากครับ ที่จะกลายเป็นประมาทร่วม
ประมาทร่วม หมายความว่าผิดทั้งคู่เลย แล้วทีนี้ความรับผิดชอบจะแบ่งกันยังไงล่ะคะ
ถูกต้องครับก็คือผิดทั้งคู่ศาลก็จะพิจารณาครับว่าใครประมาทมากน้อยกว่ากันแค่ไหน ตามพฤติการพยานหลักฐานต่างๆ แล้วก็จะแบ่งสัดส่วนความรับผิดชอบในการชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งกันไปครับ ตามหลักประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาเป็นแนวทางไว้หลายคดีเลยครับ เรื่องการแบ่งสัดส่วนความรับเนี่ย
ค่ะ นอกจากเรื่องค่าเสียหายทางแพ่ง มีความผิดอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับที่สำคัญคือนอกจากเรื่องค่าเสียหายทางแพ่งแล้วเนี่ยยังอาจจะมีความผิดทางอาญาด้วย ถ้าความประมาทของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่าย เป็นเหตุให้มีคนบาดเจ็บสาหัส อันนี้ก็ผิดตามปอาญามาตรา สามร้อย โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือถ้าถึงขั้นมีคนเสียชีวิตก็เป็นมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด โทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปีเลยนะครับ
โอ้
ครับ แล้วก็ยังมีโทษฐานขับรถโดยประมาทตามพรบจราจรอีกต่างหาก โทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อยถึงพัน บาท
โอ้โห โทษนี่หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย โดยเฉพาะเอ่อบนทางพิเศษหรือมอเตอร์เวย์ที่รถวิ่งกันเร็วมากๆ การจอดไหล่ทางนี่คงจะยิ่งอันตราย แล้วก็มีโทษแรงกว่าปกติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย เพราะว่าเป็นเขตทางที่ออกแบบมาให้ใช้ความเร็วสูงอยู่แล้ว การจอดรถไม่ว่ากรณีใด ๆ บนไหล่ทางเนี่ยจึงอันตรายมากๆๆกฎหมายเฉพาะสำหรับทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์จึงกำหนดโทษไว้สูงกว่าถนนปกติทั่วไปครับ อาจถึงขั้นจำคุกหรือปรับหนักกว่าเดิมมาก เพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญจากการเจาะลึกของเราในครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง. ไหล่ทางไม่ใช่ที่จอดรถทั่วไปนะครับ มีไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินจริง ๆ เท่านั้น สอง. ถ้าจำเป็นต้องจอดฉุกเฉินจริง ๆ ต้องทำทุกอย่างเพื่อความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดไฟและการวางสัญญาณเตือนในระยะที่เหมาะสมและปลอดภัย สาม. เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น ความรับผิดชอบไม่ได้ตกอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสมอไปศาลจะดูความประมาทของทั้งคู่ และก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นประมาทร่วม และ สี่ ผลลัพธ์ที่ตามมามีทั้งทางแพ่ง คือเรื่องการจ่ายค่าเสียหาย และทางอาญา คือโทษจำคุกหรือปรับ ซึ่งเรื่องค่าเสียหายเนี่ยประกันภัยก็จะมีบทบาทสำคัญในการเข้ามาช่วยจัดการด้วยครับ
ค่ะ ข้อมูลวันนี้ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะทำให้เข้าใจเรื่องการใช้ไหล่ทาง แล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆ ได้มากขึ้นเยอะเลย แล้วก็น่าจะช่วยให้พวกเราทุกคนขับขี่กันด้วยความระมัดระวังมากขึ้น ทั้งคนที่อาจจะต้องจอดรถในกรณีฉุกเฉิน และคนที่ขับผ่านไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามน่าคิดให้ไปลองขบคิดกันต่อค่ะว่า นอกเหนือไปจากการเคารพกฎจราจร และความรับผิดชอบส่วนบุคคลแล้วเนี่ย มันจะมีแนวทางอื่น ๆ อีกบ้างไหมคะ ที่สังคมของเราหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ จะสามารถทำได้เพื่อช่วยกันลดอุบัติเหตุ และความสูญเสียที่เกิดจากการจอดรถบนไหล่ทาง ในบริบทของประเทศไทยให้น้อยลงไปได้อีก